สวัสดีค่ะ วันนี้ punnita dot com นะคะ จะมาแนะนำ Bebekare Aire ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Personal Air Purifier นะคะ เป็นที่กรองอากาศขนาดเล็กค่ะ น่ารักมากๆเลยสำหรับเด็กๆนะคะ มีสายนะคะ เป็นเอาไว้ห้อยคอค่ะ ใส่กับตรงนี้นะคะ ใส่เสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งค่ะ ทำเหมือนกัน ตัวนี้ถอดออกได้นะคะ เอาไว้ปรับสายความยาวสายค่ะ อีกหนึ่งด้านทำเหมือนกันนะคะ เป็นสร้อยคอค่ะ ค่ะ เอาไว้ให้เด็กๆห้อยนะคะ จะ เป็นเครื่องกรองอากาศขนาดเล็กค่ะ ใช้งานด้วยการปล่อยประจุ ไอออนนะคะ เป็นประจุไฟฟ้าลบค่ะ เพื่อไปดักจับมลพิษในอากาศนะคะ เวลาเปิดเครื่องก็เปิดตรงนี้ค่ะ เครื่องทำงานค่อนข้างเงียบนะคะ มีเสียงเบาๆเท่านั้นเอง ตัวนี้จะใช้แบตเตอรี่นะคะ ก็คือใช้ชาร์จไฟค่ะ เขาก็จะมีสายชาร์จมาให้ด้วยแบบนี้นะคะ ตัวเครื่องนะคะจะดักจับนะคะ สารฟอร์มาลดีไฮด์ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ควันบุหรี่มือสองนะคะ ที่ รอบข้างนะคะ สูดดมนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะทำให้อากาศบริสุทธิ์ค่ะ ข้อดีคือรีชาร์จได้ตลอดนะคะ เพราะว่าใช้ชาร์จแบตเตอรี่ค่ะ แล้วก็ระยะที่จะมีประสิทธิภาพสูงสุดก็คือในระยะ หนึ่ง เมตรนะคะ แล้วก็เงียบมาก เหมาะสำหรับเด็กๆนะคะ นี่เลย บี บี Care เหมาะกับอากาศ ในโลกสมัยนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่ามลพิษค่อนข้างเยอะไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะ ก็ควรจะมี Bebekare Aire นะคะ เป็นสร้อยคอน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ให้ลูกรับรองน้องต้องยอมใช้แน่ๆเลยค่ะ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สอบถามมาทาง ไลน์ ได้เลยค่ะ ไลน์ ไอ ดี at p u n n i t a ค่ะ แอดมินยินดีตอบทุกคำถามนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ